สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยเมื่อเราเจอกัน อย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 เล่ม 2 ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปดีกว่า รูปที่ครูบิวนำมาให้ดูเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปห้าเหลี่ยม เพราะว่าเขามีมุมทั้งหมด 5 มุมและมีด้านทั้งหมด 5 ด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนกัน เพราะว่ามีด้านทั้งหมด 6 ด้านและมีมุมอยู่ทั้งหมด 6 มุม ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนเกี่ยวกับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมและรูปหกเหลี่ยมกันค่ะ เริ่มที่มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมนะคะ นักเรียนดูกิจกรรมพัฒนาความรู้ในหนังสือเรียนหน้าที่ 43 นะคะ มีอุปกรณ์ก็คือกระดาษรูปห้าเหลี่ยมชนิดต่างๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยม ABCD แล้วกันค่ะ ABCD รูปนี้นะคะ เราจะทำการวัดมุมของรูปห้าเหลี่ยม ABCD ว่าแต่ละมุมมีขนาดเท่าใดนะคะ ทำการวัดมุมที่ 1 2 3 4 และ 5 ตามลำดับค่ะ เมื่อเราทำการวัดมุมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูว่ามุมที่เด็กๆได้จะตรงกับมุมที่ครูบิวได้หรือเปล่าเอ่ย ไปดูที่มุมแรกนะคะ มุมแรกมุมที่ 1 มุมที่ 1 นะคะ ครูบิววัดมุมที่ 1 ได้เท่ากับ 106 องศา ต่อไปมุมที่ 2 มุมที่ 2 ตรงนี้นะคะ มุมที่ 2 ครูบิววัดได้ 105 องศาค่ะ ต่อไปมุมที่ 3 มุมที่ 3 มุมที่ 3 ครูบิววัดได้เท่าไหร่เอ่ย ครูบิววัดได้เท่ากับ 99 องศา ได้เท่ากันไหมคะเด็กๆ ต่อไปมุมที่ 4 มุมที่ 4 นะคะ มุมที่ 4 ครูบิววัดได้ 134 องศา และสุดท้ายมุมที่ 5 มุมที่ 5 นะคะ มุมที่ 5 ครูบิววัดได้ 96 องศา ต่อไปเราจะทำการหาผลรวมมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยม ABCDE เช่นเคยเราก็ต้องนำขนาดของมุมทั้ง 5 มุมมาบวกกันนะคะ มุมที่ 1 2 3 4 และ 5 บวกกัน เราก็นำ 106 องศา บวกกับ 105 องศา บวกกับ 99 องศา บวกกับ 134 องศา และบวกกับ 96 องศา 106 บวกกับ 105 บวกกับ 99 บวกกับ 134 บวกกับ 96 ได้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้คำตอบตรงกับครูบิวหรือเปล่าเอ่ย ครูบิวได้เท่ากับ 540 องศานะคะ มีคนแอบคิดเลขผิดด้วย ทบทวนเยอะๆนะคะ จะได้คิดได้ทำคล่องนะคะ เราก็จะได้แล้วว่ามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ผลรวมมุมภายในเท่ากับ 540 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าครูบิวนำรูปห้าเหลี่ยม A B C D E มาทำการพับดังรูปนะคะ มาทำการพับหรือว่าขีดเส้นปะไปดังรูปเลย เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมออกมาทั้งหมดกี่รูปเอ่ย ตรงนี้เราได้รูปสามเหลี่ยมออกมา 3 รูป รูปที่ 1 2 3 นะคะ ซึ่งสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 180 องศาใช่ไหมคะ ได้รูปสามเหลี่ยม 3 รูปเราก็นำ 180 องศาไปคูณกับ 3 180 องศาคูณกับ 3 ก็ได้เท่ากับ 540 องศาเช่นกัน อันนี้เราก็สามารถหามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมแล้วว่าได้เท่ากับ 540 เช่นเดียวกันกับที่เราทำการวัดไปข้างต้นนะคะ แต่ถ้าเราแบ่งรูปห้าเหลี่ยมออกเป็น 2 รูปบ้าง ตรงนี้ทำการแบ่งออกเป็น 2 รูปนะคะ เราได้เป็นรูปสามเหลี่ยม 1 รูป และรูปสี่เหลี่ยม 1 รูปนะคะ ซึ่งมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมที่เราหามาที่เราเรียนมาแล้วนะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 180 รวมกับมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมคือ 360 องศา เราก็นำเขามาทำการบวกกัน เราก็จะได้มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยม ซึ่งเท่ากับ 180 บวกกับ 360 ก็มีค่าเท่ากับ 540 เช่นกันค่ะ เราจะเห็นว่าจากการที่เราทำการวัดมุมแล้วก็นำผลรวมมารวมกันได้เท่ากับ 540 หรือว่าจะทำการแบ่งห้าเหลี่ยมออกเป็น 3 ส่วน ซึ่งจะได้ออกเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วทำการนำ3ไปคูณกับ 180 ก็ได้เท่ากับ 540 เช่นกัน หรือว่าอีกหนึ่งวิธีที่เราทำ ไปเมื่อกี้นะคะ ก็แบ่งรูปห้าเหลี่ยมออกเป็น 2 ส่วน คือได้เป็นรูปสามเหลี่ยม 1 ส่วน และได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม 1 ส่วน เราก็นำมุมภายในของเขามารวมกันก็ได้เท่ากับ 540 เช่นกันค่ะ หรือว่าเราจะทำการ จำได้ไหมเอ่ยที่ครูบิวบอกว่าสูตรในการหา ผลรวมมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ซึ่งตรงนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยม เราก็นำจำนวนด้าน ห้าเหลี่ยมก็จะมีอยู่ 5 ด้าน ลบออกด้วย 2 5 ลบ 2 เหลือ 3 แล้วนำไปคูณกับ 180 องศา ก็จะมีค่าเท่ากับ 540 เช่นกันค่ะ เราไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าที่ 44 กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่ 8 นะคะ เขาบอกว่าจากรูปมุม IME มุม IME ตรงนี้นะคะ เขาถามว่ามีขนาดเท่าใด ซึ่งจากรูปเป็นรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าผลรวมของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 540 องศา มีค่าเท่ากับ 540 องศา เราก็จะได้ว่าเมื่อเรานำทุกมุมมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ 540 องศาเช่นกัน เราก็นำแต่ละมุมมาบวกกันนะคะ นำแต่ละมุมมาบวกกัน ซึ่งมุมที่เราไม่ทราบก็คือมุม IME นะคะ นำมาบวกกันก็จะมีค่าเท่ากับ 540 นั่นเอง เพราะว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับ 540 ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า มุม IMA เนี่ยเกิดจากนำ 540 ไปลบออกด้วยมุมที่เราทราบค่าแล้ว ก็คือมุมที่เหลือที่ไม่ใช่มุม IMA นะคะ ก็จะได้ 540 ลบออกด้วย วงเล็บเปิด 115 บวก 20 บวก 120 บวก 50 วงเล็บปิด ได้เท่ากับ 235 องศา เราก็จะได้แล้วว่ามุม IMA นะคะ มีขนาดเท่ากับ 235 องศานั่นเองค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมเช่นกัน ถ้าครูบิวถามว่าครูบิวอยากทราบว่าขนาดของมุม ABC ตรงนี้มีขนาดเท่ากับเท่าใด มีขนาดเท่ากับเท่าใด เราก็นำ540 เป็นตัวตั้งนะคะ ลบออกด้วยการบวกกันของ 95 องศาบวกกับ 105 องศาบวกกับ 105 องศาบวกกับ 100 ลบด้วย 405 องศา มีค่าเท่ากับ 135 องศานั่นเองค่ะ เราก็จะได้แล้วว่ามุม ABC มีค่าเท่ากับ 135 องศาค่ะ ต่อไปเราจะไปดูที่มุมภายในของรูปหกเหลี่ยมกันบ้างนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 45 ค่ะ ไปดูที่กิจกรรมพัฒนาความรู้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษรูปหกเหลี่ยมชนิดต่างๆค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันว่า รูปหกเหลี่ยม SANDER นะคะ ว่าแต่ละมุมมีขนาดมุมเท่ากับเท่าใดกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการวัดมุมนะคะ ครูจะให้เวลาเด็กๆในการวัดมุมทั้ง 6 มุมนะคะ มุมที่ 1 2 3 4 5 และ 6 มีขนาดเท่ากับเท่าใดค่ะ ไปดูที่มุมแรกเลยนะคะ มุมที่ 1 มุมที่ 1 มีขนาดเท่ากับ 120 องศานั่นเอง มีขนาดเท่ากับ 120 องศา มุมที่ 2 มุมที่ 2 ก็ได้ 120 องศาเช่นกัน ต่อไปมุมที่ 3 มุมที่ 3 ครูบิวก็ได้เท่ากับ 120 องศาเช่นกันค่ะ ในมุมที่ 4 มุมที่ 5 มุมที่ 6 เด็กๆได้อะไรบ้างคะ ครูบิววัดมุมที่ 4 ได้ 120 องศา มุมที่ 5 ก็ได้ 120 องศา และมุมสุดท้ายมุมที่ 6 ก็ได้ 120 องศาเช่นกัน ต่อไปเราจะทำการหาผลรวมของมุมภายในรูปหกเหลี่ยม SANDER นะคะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะนำขนาดของมุมทั้ง 6 มุมนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 120 บวกกับ 120 บวก 120 บวกกัน 6 มุมเลยนะคะ แต่ละมุมมีขนาดเท่ากับ 120 นำมาบวกกัน ได้เท่ากับ 720 องศานะคะ เราก็จะได้แล้วว่าผลรวมมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 720 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าครูบิวทำการแบ่งรูปหกเหลี่ยมออกเป็น 4 ส่วนนะคะ แบ่งรูปหกเหลี่ยมออกเป็น 4 ส่วนกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ถ้าแบ่งออกเป็น 4 ส่วน เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปเอ่ย จะได้รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดอยู่ 4 รูปด้วยกันนะคะ ซึ่งมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 180 องศา เราก็นำมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม 180 องศาเนี่ยคูณเข้าไปมีกี่รูปนะ มีทั้งหมด 4 รูป 180 องศาคูณกับ 4 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 720 องศาเช่นกัน เราก็จะได้แล้วว่าถ้าเราทำการแบ่งหกเหลี่ยมเนี่ยออกเป็น 4 ส่วนก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทั้งหมด 4 รูป ซึ่งมีผลรวมของมุมภายในเท่ากับ 720 ตามที่เราวัดเมื่อกี้เลยนะคะ นี่หรือว่าเราจะใช้สูตรในการคำนวณนะคะ เขาบอกว่าผลรวมของมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ 720 องศา ซึ่งเท่ากับจำนวนด้านของรูปหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมก็มีจำนวนด้านคือ 6 ด้านลบออกด้วย 2 นะคะ 6 ลบ 2 แล้วนำไปคูณด้วย 180 ก็จะได้เท่ากับ 720 องศานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลรวมมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 9 ในหนังสือเรียนหน้าที่ 46 กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างที่ 9 เขาบอกว่าจากรูปมุมขอคองอมีขนาดกี่องศา มุมขอคองอ ขอคองออยู่ตรงไหนเอ่ย มุมขอคองอคือตรงนี้นะคะ ซึ่งเราได้ทราบแต่ละมุมของรูปหกเหลี่ยมแล้วว่ามีขนาดเท่ากับเท่าใด ตรงนี้ถ้าเป็นมุมฉากแน่นอนเขาจะมีขนาดเท่ากับ 90 องศา 90 องศา ซึ่งเขาบอกว่า จากรูปผลรวมของมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ 720 องศา ก็จะได้ว่าเมื่อนำแต่ละมุมมารวมกันจะได้เท่ากับ 720 องศานะคะ ซึ่งมุมที่เราไม่ทราบค่าก็คือมุมขอคองอตรงนี้นะคะ เราก็นำแต่ละมุมมาบวกกันเลย 140 บวกกับ 140 บวกกับ 90 บวกกับ 90 และบวกกับ 130 นำมารวมกับมุมขคงตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 720 องศา ซึ่งเราก็จะได้คำตอบแล้วว่า มุมขคงเนี่ยจะเท่ากับ 720 ลบออกด้วยจำนวน ด้วยขนาดของมุมที่เราทราบค่านะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 130 องศาค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบได้แล้วว่ามุมขคงมีขนาดเท่ากับ 130 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปมาช่วยครูบิวพิจารณารูปกี่เหลี่ยมเอ่ย ตรงนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปหกเหลี่ยมกขคงจฉนะคะ ครูบิวถามเด็กๆว่ามุมกขคมีขนาดกี่องศา มุมกขคก็คือมุมตรงนี้นะคะ ซึ่งเราทราบแล้วว่าผลรวมมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 720 ใช่ไหมคะ เราก็นำ 720 ตั้งเลย ลบด้วยการบวกกันของมุมต่างๆที่เราทราบค่า 120 องศา บวกกับ 140 องศา บวกกับ 80 องศา บวกกับ 140 องศา บวกกับ 120 องศานะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 720 นะคะ ลบด้วย 600 องศา เราก็จะได้เท่ากับ 120 องศา ก็สามารถตอบได้แล้วว่ามุมกขคตรงนี้นะคะ มีขนาดเท่ากับ 120 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปไปช่วยครูบิวพิจารณารูป และขนาดของมุมห้าเหลี่ยมต่อไปนี้นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 44 ค่ะ ไปดูข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 เขาถามว่ามุมกจข และมุมขจงมีขนาดกี่องศานะคะ มุมกจข กจข อยู่ตรงนี้นะคะ และก็มุมขจง ขจงก็คือมุมตรงนี้ ซึ่งง่ายๆเลยถ้าเราไม่อยากใช้ สมบัติของรูปห้าเหลี่ยมเราก็สามารถใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมได้เลย เพราะว่าเราก็สามารถนำมาประยุกต์กันได้นะคะ อย่างมุมแรกมุมกจข กจขอยู่ในรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมกขจตรงนี้นะคะ ซึ่งมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 180 องศา เราก็จะได้มุมกจข มีขนาดของมุมเท่ากับเรานำ180 ตั้งนะคะ ลบออกด้วย 108 ลบออกด้วย 36 180 ลบ 108 ลบด้วย 36 ก็จะมีค่าเท่ากับ 36 องศานั่นเอง ต่อไป เรามาดู ครูบิวเขียนผิดนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกมุมหนึ่งที่เราต้องการทราบค่าก็คือมุมขจงนะคะ มุมขจง ซึ่งเราสามารถพิจารณาได้จากรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มุมขจง มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมก็คือ 360 องศา ลบออกด้วยการบวกกันของ 72 บวก 108 บวก 108 360 ลบวงเล็บเปิด 72 บวก 108 บวก 108 วงเล็บปิด ก็จะได้เท่ากับ 72 องศา เราก็สามารถตอบได้แล้วว่า มุมขจงมีค่าเท่ากับ 72 องศานะคะ ต่อไปเขาให้หาขนาดของมุม CDE นะคะว่ามีขนาดกี่องศา ตรงนี้ก็เป็นรูปห้าเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำผลรวมมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมาลบออกได้เลย ข้อที่ 2 ก็นำ 540 จะได้มุม CDE นะคะ เท่ากับ 540 เป็นตัวตั้ง ลบออกด้วยการบวกกันของ 48 บวก 205 265 บวก 48 บวก 62 540 ลบออกด้วย 48 บวก 6 265 บวก 48 บวก 62 นะคะ ได้เท่ากับ 540 องศาลบด้วย 423 องศานะคะ มีค่าเท่ากับ 117 องศานั่นเองค่ะ เราก็จะได้ขนาดของมุม CDE ออกมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปพิจารณารูปหกเหลี่ยมกันบ้างนะคะ ในหน้า 46 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ มุม LOV นะคะ มีขนาดกี่องศา เราก็นำอันนี้ตั้งเลย ผลรวมมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 720 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้มุม LOV นะคะ มีค่าเท่ากับ 720 เป็นตัวตั้ง ลบด้วยการบวกกันของ 45 บวก 130 บวก 120 บวก 110 บวกด้วย 70 นะคะ ก็จะเท่ากับ 720 ลบด้วย 175 มีค่าเท่ากับ 245 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เขาให้หาขนาดของมุม EAM ว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ มุม EAM ก็คือมุมตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยม พิจารณาจากรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มุม EAM นะคะ ก็เกิดจาก 360 องศา ลบด้วยการบวกกันของ 120 องศา บวก 120 องศา บวกกับ 60 องศานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 60 องศานั่นเองค่ะ เราไปดูข้อสอบกันดีกว่าค่ะ ข้อสอบเขาถามว่าจากรูปข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะคะ กล่าวไม่ถูกต้อง ข้อแรกเลยเขาบอกว่า มุมขอมีขนาด 108 องศา มุมขอคือมุมตรงไหน มุมขอคือมุมนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากสมบัติของรูปสามเหลี่ยม ตรงนี้เขาจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซึ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือเขาจะมีมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน มุมที่ฐานคือตรงไหน คือตรงมุมกอด้วยนะคะ มุมกอก็จะมีขนาดเท่ากับ 36 องศาเช่นกัน แล้วมุมขอมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ เราก็หาขนาดของมุมขอ ซึ่งมุมขอก็เท่ากับ 180 องศานะคะ ลบออกด้วย 36 ลบออกด้วย 36 180 ลบ 36 ลบ 36 ก็จะมีค่าเท่ากับ 108 องศา เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหมคะ ข้อนี้ถูกต้อง ยังไม่ใช่คำถามที่โจทย์ถามนะคะ เพราะโจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ต่อไป เขาบอกว่าข้อ 2 บอกว่ามุมฉอมีขนาด 36 องศา มุมฉอคือมุมตรงนี้นะคะ มีขนาดเท่ากับ 36 องศา เดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราได้ตรงนี้เท่ากับ 108 แล้วนะคะ ซึ่งเราพิจารณาจากรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือจะมีมุมที่ฐานที่มีขนาดเท่ากัน ซึ่งมุมที่ยอดมีขนาดเท่ากับ 108 มุมที่ฐานก็จะเท่ากับ ถ้าครูเขียนว่าเป็นมุมฉอก็จะเท่ากับ 180 ลบออก 108 แล้วก็หารด้วย 2 นั่นเองค่ะ 180 ลบด้วย 108 ได้ 72 องศาหารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 36 องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังถูกต้องอยู่ ยังไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการหานะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่า มุมจอบวกด้วยมุมงอบวกด้วย 72 เท่ากับ 180 องศา มุมจอนะคะ บวกด้วยมุมงอบวกด้วย 72 เท่ากับ 180 จริงไหมคะ จริง เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมก็จะมีมุมภายในที่เท่ากับ 180 องศา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สามารถตอบได้เลยว่า ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามุมฉอบวกกับมุมคอได้เท่ากับ 108 องศานั่นเองค่ะ เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะ วันนี้มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 540 องศา และมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 720 องศานะคะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นป.6 เล่ม 2 ของอักษรด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education